หิมะตกหนักเลยอะ
พาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศที่หนาวเย็น ในขณะที่หิมะกำลังโปรยปลายลงมาอย่างสวยงาม เป็นละอองสีขาวของหิมะที่พลั่งพลูลงมาเหมือนดั่งดอกไม้น้อยใหญ่ที่หล่นลงมาจากฟากฟ้าเลยทีเดียวนะครับ ที่นี่เป็นถิ่นที่อยู่ของชาวทิเบต ในมณฑลยูนนานประเทศจีนครับ พนักงานขับรถก็เป็นชาวทิเบตด้วยนะครับ ขนาดเขาเป็นคนที่นี่ก็ยังอดใจไม่ไหวนะครับ ที่จะต้องลงมาจากรถ เพื่อมาโยนหิมะเล่นสัมผัสกับบรรยากาศที่สวยงามกับพวกเราด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปที่มีบรรยากาศที่หนาวเย็นและก็มีเสียงหัวเราะสนุกสนานกัน ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีกว่านะครับ น้องภูกันเป็นละอ่อนคนเหนือเป็นคนเจียงใหม่นะครับ ก็ใฝ่ฝันว่าอยากมาเจอกับหิมะที่พลั่งพลูอย่างนี้นะ เมื่อมาเจอหิมะครั้งแรกในชีวิต ท่านผู้ชมสังเกตดูสีหน้าของเขาที่ครับ เขามีความสุขไหมฮะที่มาเห็นสภาพแบบนี้นะ ที่จริงเรามาที่นี่อุทยานแห่งชาติปาลาเก๋อจงนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่มณฑลยูนนานประเทศจีนนะครับ ก็เพื่อที่จะเดินทางไปดู ภูเขาที่เป็นรูปเจดีย์ของชาวทิเบตนะครับ แต่ว่าระหว่างทางหิมะก็ตกลงมาอย่างหนักนะครับ แต่ก็เป็นภาพที่สวยงามก็เลยขอให้พนักงานขับรถจอดรถเพื่อที่จะให้พวกเราได้ลงมาเล่นหิมะกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่คนเจียงใหม่คนละปูนนะครับ เป็นคนเหนือ มาเจอกับบรรยากาศของหิมะแบบนี้ก็ลงมาเล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่แปลกใหม่และสวยงาม ก็นำมาฝากท่านผู้ชมกันนะ ก็พยายามที่จะกลิ้งหิมะให้เป็นลูกกลมๆนะ แต่ว่าพอกลิ้งไปกลิ้งมาก็ยกไม่ไหวนะ หิมะมันหนักมากนะ ก็มีความพยายามที่จะยกนะ แต่ก็ไม่ไหวนะ เขาบอกว่าอยากชมธรรมชาติของป่าเขาหรือว่าพื้นที่สีเขียวพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติก็ต้องมาที่มณฑลยูนนานของประเทศจีนนะ ก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้นะ เมืองคุนหมิงเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่คือใหญ่กว่าประเทศไทยของเรามากนะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายที่นะก็เป็นภาพบรรยากาศของหิมะที่ พลั่งพลูลงมาจากฟากฟ้านะ ก็สังเกตดูหิมะที่ติดกับกิ่งไม้นะเป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะครับ คลิปนี้เป็นภาพ slow motion นะก็อาจจะดูช้าไปนิดนึง แต่เพื่อให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ บางท่านยังไม่เคยมาสัมผัสหรือว่ายังไม่เคยเห็นหิมะชัดๆที่ เป็นบรรยากาศแบบนี้นะก็จะได้ดูกันเพลินๆสำหรับท่านที่อยู่ทางบ้านนะ สาเหตุที่มณฑลยูนนานมันมีหิมะ พรั่งพรูลงมาอย่างนี้ เพราะว่าประเทศจีนอยู่ใกล้กับเทือกเขาหิมาลัยนะ ก็ได้รับอิทธิพลความหนาวเย็นจากที่นั่นนะปีนี้ประเทศจีนหิมะตกลงมาหลายๆเมืองนะฮะแม้แต่เมืองปักกิ่งนะ ก็มีหิมะลงมาอย่างมากมายนะ แต่สำหรับประเทศไทยคงไม่ได้มีโอกาสสัมผัสกับหิมะนะครับ เพราะว่าเราอยู่ห่างไกลจากแนวเทือกเขาหิมาลัยนะครับ ดูหิมะที่กำลังพรั่งพรูลงมา จากข้างบนนะครับลงมายังพื้นก็เป็นกลีบละอองหิมะขนาดใหญ่นะครับ บางช่วงก็มีหิมะที่มีเกล็ดใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ขณะนี้ผมคิดว่าเป็นบรรยากาศที่กำลังพอดีนะ บางช่วงก็มีฝนตกลงมาด้วยมีหิมะด้วยนะแล้วมีลมนะ ก็จะทำให้เราเปียกปอนไปตามๆกันนะแต่ตอนนี้หิมะตกลงมาโดยที่ไม่มีฝนและลมนะ ก็เลยกลายเป็นบรรยากาศของหิมะที่ตกลงมาอย่างสงบร่มเย็นนะ ก่อนที่จะถึงฤดูที่หิมะโปรยปลายลงมาอย่างนี้ก็ต้นไม้ก็ต้องผลิใบลงไปนะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วถ้ายังมีใบอยู่กิ่งก้านเหล่านี้ก็จะรับน้ำหนักหิมะไม่ไหวนะ ก็จะทำให้กิ่งก้านของต้นไม้เหล่านี้หักไปนะ ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะช่วงนี้เป็นช่วงของป่าสนนะต้นสนจะไม่ผลัดใบนะ กิ่งก้านของเขาสามารถที่จะรับน้ำหนักของหิมะที่ติดอยู่บนยอดได้ดีนะ แต่ลักษณะการออกแบบของธรรมชาติต้นสนข้างบนก็จะแหลมๆนะข้างล่างก็จะ ขยายกว้างนะทำให้เขารับน้ำหนักของหิมะที่มาเกาะอยู่ตามก้านใบได้ดีนะ
หิมะตกเยอะมากเลย
ถนนที่เห็นตัวนี้ใสๆอย่างนี้คือเคลือบเป็นน้ำแข็งนะ เวลารถแล่นผ่านมันก็จะลื่นนะจะเป็นอันตราย ก็ถนนที่มีหิมะเคลือบอย่างนี้ก็จะเป็นอันตรายสำหรับการขับขี่ยานพาหนะนะก็ทำให้เราเดินทางได้ ไม่ดีเท่าไหร่นะไม่ปลอดภัยนะก็เลยต้องหยุดแวะเล่นหิมะแถวนี้แล้วก็กลับลงไปข้างล่างนะครับ ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนก็คือจุดที่มี สะพานแก้วนะครับหรือว่าเป็น ทางเดินที่ปูด้วยกระจกนะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่สวยงามถ้ามีโอกาสจะนำมาเสนอท่านผู้ชมอีกคลิปหนึ่งนะฮะ อันนั้นเป็นหุบเขาจริงๆอันนี้เป็นป่าสนป่าไม้นะ ก็มีหิมะ เป็นเกล็ดละอองขนาดใหญ่พรั่งพรูลงมาอย่างนี้นะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติที่สวยงาม ดูแล้วเป็นเรื่องที่ง่ายๆสบายๆนะครับ ก็นำมาเสนอท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน เพื่อที่จะช่วยให้ผ่อนคลายและมีความสุขขึ้นมาบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ เรื่องราวที่ดีๆหลากหลายแง่มุม ก็จะนำมาเสนอท่านผู้ชมให้ครบทุกมิติในการใช้ชีวิตของมนุษย์ ติดตามรับชมกันได้ในช่อง YouTube KLEDLUB แห่งนี้นะครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ